อัน ตาเลี้ยงงัวครับ อันผีหิมมูลเพิ่นมาหาติบ่ครับ
มาทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกเลย
มาทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกเลย
เออ มาถึงโจก็เลยเอิ้นถามว่าเป็นหยังพ่อใหญ่
ครับ
พ่อใหญ่นี่เอิ้นถามหน้าตาแดงว่านี่เอิ้นถามเรา
ครับ
มาบอกเลขเจ้าหยิกแล้วว่ะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกตัวใดกว่าครับ
เพิ่นบอกสองเจ็ด
บ่แม่นครับงวดที่ผ่านมา
แปดห้าแปด
ห้าแปด
เออห้าแปด
มีโชคห้าแปดเนาะครับเนาะ
แม่น
งวดนี้เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นมาแนวไหนครับเว้ารายละเอียดจักหน่อย
เอ้าเพิ่นยางนำทางมาเนาะผัวกับเมียเพิ่นลูกยางก่อนพ่อกับยางอยู่กลางแม่น่ะยางอยู่นำกดบาดนี้พ่อใหญ่แนมเห็นก็เรียกว่าพากันไปหยังน่ะตามาบอกเลขเจ้านี่ละว่าซั่น
ครับ
เอ้าตัวไหนคือสิบอกรู้เด้ห้าเจ็ดหนึ่งแล้วว่ะ
เพิ่นบอกสามตัว
ฮะแม่นบอกสามตัวเลย
ตัวไหนกว่าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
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 สองตัวเหรอครับ
สองตัวเพิ่นบอกสองเจ็ด
สองเจ็ด
แต่งวดก่อนบุญเพิ่นบอก
อืมแต่คลิปแรก
แต่คลิปแรก
ครับครับพี่นะครับ คลิปแรกที่บ่าวแอมเราทงครับบ่าวแอมเราทงกับทีมงานมาตามครับ เพิ่นบอกสองเจ็ดคุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นว่าสองเจ็ดเจ็ดสองกลับกันนำจักหน่อยครับ มามื้อนี้ฝันอีกแล้วเพิ่นมาบอกสามตัวครับห้าเจ็ดหนึ่งเนาะคุณตาเนาะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง